อันนี้เอานับเอาดูนับเอาดูขบอยู่บ่ลูกนับิ่งดูนับก็เป็นบ่ลูกโอ้มันนับก็เป็นมันใจพร้อมได้มันใจิ่งพร้อมได้มันบ่ได้ธรรมดาได้ลูกปลานี่ได้ไอไอไอเห็นอะไรได้ด้วยจะเผาให้ปลาบ่จะเผาอีพ่อจะบ่บ่จะเผาอีพ่อจะบ่

อมกลูกงอมเลยไม่เม่อยเลยกินมันเมือในปากก่อนด้ยลูกไว้อ้หนะบอ่างนี้กระพริบบอกไว้าล้ว